สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยมื้อวันที่เก้าเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮานอยวันที่เก้าก็สิมีเลขวิ่ง เลขเด่น มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยของเฮาก็ เข้าเต็มเต็มเนาะค่ะถือเต็มเต็มเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เป็นยังไงเนาะได้เบิงได้ตาม ทางช่องแม่น้อยพารวยบ่เนาะ โชคดีกันแน่บ่ค่ะ เมื่อวานนี้ เฮาให้เด่น พิเศษสามเก้าปกติเจ็ดสาม วี ไอ พี หกแปดเนาะค่ะ เลขวิ่งรูดของเฮากะให้ไว้หกกับแปด ฮานอยพิเศษก็ออก หนึ่งสามติดเลขเด่นเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งสามเนาะค่ะเข่าเลขเด่นสามตัวเลย เนาะค่ะ ปกติ ปกตินี่หลุดบ่เข่าเนาะค่ะมาเข่าอยู่ วี ไอ พี วี ไอ พี เข่าสามแปดสามเนาะค่ะเข่าเทิงเลข เด่นเลขวิ่งเนาะค่ะสามแปดสามแล้วก็แปดเจ็ดเนาะค่ะเมื่อวานนี้ ฮานอยของเฮา นี่ค่ะ ฮานอยเมื่อวานนี้ เข้าเลขวิ่งรูดแล้วก็เลขเด่นเนาะค่ะ สามตัวพิษไป พิษที่หาเนาะค่ะถ้า เป็นสามแปดสาม หรือสาม สามแปดนี่ก็สิได้โตดเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะว่าฮานอยของเฮา ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเฮาก็มาเบิ่งมา ชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ เลขของเฮามันก็ มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ ฮานอยมื้อวันที่เก้า นี่ค่ะฮานอยมื้อวันที่เก้า ก็สิมีวิ่งรูด หกกับเจ็ดเนาะค่ะวิ่งรูดหกกับเจ็ด เลข สองตัว ทั้งอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็ให้ไว้ หลายคู่จักหน่อยเนาะค่ะเพิ่นว่ามันจังค่อย กันผิดกันพลาดว่าซั่นค่ะ ก็คือจังเมื่อวานนี้ก็เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะเข้าทั้ง สามแปดแปดสามแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะค่ะเข้าทั้ง สองตัวเนาะค่ะ วี ไอ พี เข้าทั้งบนทั้งล่าง อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นว่ากันพลาดเพิ่นก็เลยเฮ็ดไว้ให้หลายคู่หลายหางเนาะค่ะแต่ว่าตัวเน้นของเพิ่นก็สิมี สองหกสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดนี่แหละค่ะคือตัว เน้นตัวเด่นตัวเพิ่นมักค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เล่นเอาไว้หมดทุกตัวเลยนะค่ะ เล่นกันตัวละบาทสองบาทกันพลาดกันหลุดเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกลับน้ำเนาะค่ะ สามตัวก็สิมีอยู่หาคู่หาหางก็สิมีสี่สองเจ็ดสี่สองหกศูนย์สองหก ห้าสามเจ็ดสองหกแปดนี่แหละค่ะคือฮานอยของเฮามือวันที่เก้านี่ พี่น้อง เอฟ ซี มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทั้งช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็สิ ขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่กับ ลาวสตาร์กับฮานอยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บใหญ่ได้ความไข้ใหญ่มีให้สุขีสุขังสตังมีใส่กันสุขูสุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ